ตั้งสติสัมปชัญญะ ฟังเทศน์ฟังธรรม ชีวิตจิตใจของเราดวงนี้ ยังอาศัยอยู่ในร่างกายนี้อยู่ ตราบใดตราบนั้น เราจะขาดสติในกายไม่ได้ เราจะขาดสติ ในเวทนาขันธ์ไม่ได้ เราจะขาดสติ ในสัญญาขันธ์ก็ไม่ได้ เราขาด เราจะขาดสติ ในสังขารขันธ์ความคิดนึกดีชั่ว ก็ไม่ได้ เราจะขาดสติ ในวิญญาณขันธ์ ก็ไม่ได้ เราจะขาดสติ ในกิเลสตัณหา ก็ไม่ได้ หากชีวิตจิตวิญญาณดวงนี้ของเรา ขาดสติ ในขันธ์ทั้งห้า หรือในกายเวทนาจิตธรรมนั้น จิตใจของเราก็จะจะต้อง เต็มเปี่ยม ไปด้วยกิเลสตัณหาอาสวะ อยู่ล่ำไปนั่นแหละ จะต้องเต็มเปี่ยมไปด้วย ความทุกข์ตมอยู่ในใจอยู่ล่ำไป เพราะการขาดสติ ขาดสัมปชัญญะ นั่นหมายถึงว่า เราขาดปัญญา ในการที่จะ ดูแลรักษาจิตใจตน ฉะนั้น เมื่อเรา ได้เกิดมา พบกับพระธรรมคำสั่งสอนทางศาสนาแล้ว มาได้ยินได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ปัญญาสติทั้งสี่นะ จะต้องเต็มเปี่ยมไปด้วย ความอ้างว้างว้าเหว เงียบเหงาและเป็นทุกข์ใจ การบำเพ็ญสติปัฏฐานทั้งสี่สติปัฏฐานธรรมนั้น เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องขวนขวาย บำเพ็ญ เจริญให้มากกระทำให้มากของเรา ไม่ว่าร่างกายของเรา จะอยู่ในอิริยาบถไหนก็แล้วแต่ เคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน เราก็สามารถที่จะ กระทำได้หมดนั่นแหละ การบำเพ็ญเพียรพยายาม ตามหลักพระธรรมคำสั่งสอนทางศาสนานั้น เราสามารถบำเพ็ญได้ ในทุกๆอิริยาบถ ในทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อ ไม่ว่าจะ อยู่ใน อิริยาบถนิ่งเคลื่อนไหว กินดื่มทำพูดคิด เราก็ยังคงบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมได้ อย่างต่อเนื่องกันไปได้ ว่าแต่ว่าพวกเรานั้น มีความสนใจที่จะ บำเพ็ญกันหรือเปล่าล่ะ การบำเพ็ญสติธรรม สัมปชัญญะธรรมปัญญาธรรมอย่างนี้เป็นต้น ความคิดจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม การเจริญสติสมาธิปัญญาธรรมสัมปชัญญะธรรมเนี่ย เราสามารถที่จะบำเพ็ญได้ตลอดเวลานั่นแหละ ไม่เกี่ยวกับว่า ความคิดจะเกิดหรือไม่เกิดไม่เกี่ยวกัน สติธรรมสัมปชัญญะธรรม สติความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกาย เป็นไปเพื่อ เพิกถอนปล่อยวาง สัญญาอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งปวงออกออกจากดวงใจเสมอ รู้อยู่กับ ธรรมชาติดั้งเดิมแท้ โฉมหน้าที่แท้จริงของเราได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ปราศจากความคิดดีชั่ว อย่างสิ้นเชิงนั้น จงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ เต็มเปี่ยม อยู่กับร่างกายในปัจจุบันนี้เสมอ ร่างกายของเรา ยังคงนั่งบัลลังก์สมาธิ ฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้น ร่างกายของเรา ใจของเรา ไม่ได้อยู่ในอดีต ไม่ได้อยู่ในอนาคตใดๆทั้งนั้น ร่างกายของเราใจของเรา ไม่ได้อยู่ในอดีตในอนาคตใดๆเลย แล้วก็ไม่ได้อยู่ นอกตัวของเรา จงทำสติสัมปชัญญะจิตใจให้ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ไปกับความมารยาของโลก ไม่หวั่นไหวไปกับ ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ของสรรพสิ่งทั้งปวง จิตใจยังคง ตั้งมั่นตั้งตงาน อยู่กับภาวะสติสัมปชัญญะ สติรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอ นี่คือมงคลชีวิตของเรา ความคิดนั้นน่ะ มันจะคิดไปไหนก็แล้วแต่ คิดนึกปรุงแต่งไปทั่วโลกทั่วจักรวาลก็ช่างมัน สิ่งสำคัญว่า เรามีสติสัมปชัญญะตั้งมั่นอยู่กับตัวของเราได้ก็ก็พอแล้ว หากเรามีสติสัมปชัญญะตั้งมั่นอยู่กับตัวของเราได้อยู่กับกายกับใจของเราได้ ความหวั่นไหว ไปตามความคิดฝันอันเพ้อเจ้อทั้งปวงนั้นมันจะไม่มีเลย ว่าแต่ว่าเรามีสติสัมปชัญญะ ตั้งมั่นอยู่กับตัวกับกายกับใจของเราตลอดกาลเวลาได้ไหมล่ะ ตรงนี้เป็นเครื่องวัดใจเรา ฉะนั้น ปัจจุบัน ปัจจุบันสติสัมปชัญญะ ปัจจุบันสติความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอ อยู่กับจิตใจของตนเองเสมอ อย่าได้ ปล่อยตัวปล่อยใจ ให้หวาดหวั่นพรั่นพรึง ไปกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงนั้นเลย เราไม่ควรที่จะปล่อยตัวปล่อยใจ ให้หวั่นไหว ไปกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้เลย ตั้งแต่ความคิดนึกปรุงแต่งฝันในใจของเราเป็นต้นไป ไปยังสรรพสิ่งทั้งปวงในโลก ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ บังคับบัญชาไม่ได้ทั้งนั้นแหละ สิ่งใดๆก็ตาม ที่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ใจเรา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น เราจะปรารถนา ที่จะให้มันสมหวังดั่งใจเรา ปรารถนาที่จะได้ในปัจจุบันนี้เท่านั้น ที่จะทำให้ดวงใจของเรา เป็นอิสรภาพ จากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงในโลกได้ใจของเราจะเป็นอิสรภาพ จากความคิดนึกปรุงแต่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ในใจนั้นน่ะ จะเป็นอิสระได้ ต่อเมื่อเราต้องมีสติสัมปชัญญะ ตั้งมั่นอยู่กับตัว อยู่กับกายกับใจของเรา ตลอดเวลาให้ได้ ฉะนั้น สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่อยู่นอกกายนอกใจของเราอ่ะ เราบังคับบัญชาอะไรมันไม่ได้หรอก ดับความปรารถนาเสีย รู้จัก หยุดความปรารถนา ดับความปรารถนาของในของใจเราเสีย ดับความปรารถนาลงเสีย มีสติสัมปชัญญะตั้งมั่น อยู่กับตัวกาย อยู่กับตัวใจ เป็นไปเพื่อ รักษาจิตใจของเรา ให้อยู่อย่างสงบร่มเย็นเป็นสุข ไม่หลงไหล อยู่ในความคิดฝันอันเพ้อเจ้อทั้งหลายทั้งปวงในใจ ทั้งปวงนั้น มันจะคิดฝัน ไปอดีตไปอนาคตที่ไหนก็แล้วแต่ก็ช่างมันเถอะ สิ่งสำคัญเรามีสติสัมปชัญญะตั้งมั่น ก็เพียงพอแล้ว หากจิตใจของเรา มีความซึมซับซาบซึ้ง ถึงภาวะสติสัมปชัญญะที่ตั้งมั่นได้ ต่อให้ความคิดนึกมันปรุงแต่งไปทั่วโลกทั่วจักรวาล ใจของเราก็จะไม่หวั่นไหว ไปกับความคิดทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเลย ใจจะไม่หวั่นไหวต่อความคิดทั้งปวง ได้แน่นอน หากเราเข้าใจกุมสติสัมปชัญญะให้ตั้งมั่น อยู่กับกายกับใจตลอดเวลาให้ได้ เราจะกุมสติสัมปชัญญะให้ตั้งมั่น ไว้ที่กายที่ใจตลอดเวลาได้นั้น เราจะต้องเข้าใจความหมายของคำว่า เจริญให้มากกระทำให้มาก ซึ่งสติและสัมปชัญญะนั้น จงดับความปรารถนาในสิ่งทั้งปวง ในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทั้งหลายลงเสีย และมีสติสัมปชัญญะ ตั้งมั่นอยู่กับกายกับใจตน ให้ต่อเนื่องกันไป ใจของเราก็จะสงบเยือกเย็นได้ เราต้องลองทำดู เราต้องลองปฏิบัติตาม คำสั่งสอนทางศาสนาดู เราถึงจะเห็นผลได้ บูรพาจารย์ครูบาอาจารย์ผู้ประเสริฐอะ ผู้ประเสริฐทั้งหลายนั้นน่ะ ท่านเหล่านั้นก็พยายามที่จะ ปฏิบัติพิสูจน์ทราบตามพระธรรมคำสั่งสอนทางศาสนาทั้งนั้นแหละ จนบูรพาจารย์ของเราอ่ะ ท่านก็ได้รับผลเป็นที่น่าพอใจ ตั้งแต่ยุคสมัยหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นลงมาครูบาอาจารย์หลายๆองค์ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ท่านเหล่านั้น ได้ล่วงลับดับขันธ์นิพพานไปแล้วหรือสมัยครั้งพุทธกาล สมัยพระพุทธเจ้า สมัยพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายก็เหมือนกันหมด ฉะนั้น เราไม่ควรที่จะโง่เขลาเบาสติเบาปัญญา ควรที่จะฝึกฝน จิตใจของเราให้ตั้งมั่น อะไรไม่ตั้งมั่นก็ช่างมัน สรรพสิ่งทั้งปวงในโลกความคิดทั้งทั้งปวง มันไม่ตั้งมั่นอยู่แล้วละสิ่งเหล่านั้นน่ะก็เพราะว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตน จิตของเราตั้งมั่นหลุดพ้นได้ก็เพียงพอแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงสั่งสอนไว้ว่า ความหมั่นประกอบความเพียรทำจิตให้ยิ่ง นี่คือโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ความหมั่น ชำระจิตของตน ให้บริสุทธิ์ขาวรอบ นี่คือโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ไอ้ที่เราบอกว่าจิตตั้งมั่นมันก็ไม่เที่ยงจิต ตั้งมั่นมันก็ไม่เที่ยง หลุดพ้นมันก็ไม่เที่ยง ไอ้ที่เราเห็นแบบนั้นน่ะเพราะอะไรรู้ไหม ก็จิตใจของเรามันยังไม่หลุดพ้นแบบเหมือนแบบพระพุทธเจ้าเหมือนแบบพระอรหันต์นั่นไง จิตของเรามันก็ไม่เที่ยงอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ ก็เพราะว่าจิตใจของพวกเราทั้งหลายนั้น ยังไม่ได้เป็นจิตที่หลุดพ้น ยังไม่ได้เป็นจิตที่หลุดพ้นเต็มที่ เหมือนของพระพุทธเจ้าเหมือนของพระอรหันต์ทั้งหลาย ถ้าเป็นจิตใจที่หลุดพ้น ไปจากกิเลสตัณหาอาสวะอย่างเต็มที่ เหมือนของพระพุทธเจ้าพระพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายนั้น จิตนั้นมันจะ มันจะเที่ยงธรรม เที่ยงธรรมตลอดไปแล้วมันก็ไม่สูญหายไปไหนด้วย ไม่เกิดไม่ดับไปที่ไหนด้วย ไม่เกิดไม่ดับไปตามอารมณ์ ทั้งสิ้น ไม่เกิดไม่ดับ ไปตามความคิดนึกปรุงแต่งฝันทั้งปวงทั้งนั้นแหละ ไม่เกิดดับไปตามความคิดทั้งนั้น จิตใจที่บริสุทธิ์หลุดพ้น แบบสิ้นกิเลส แบบของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นั้นน่ะ ของท่านเหล่านั้นไม่ดับนะ ไม่หายไปไหนนะ แล้วเที่ยงธรรมตลอดไปจนเป็นอมตะธาตุอมตะธรรม จนเป็นวิมุตติธรรม ไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกทั้งสามนี้อีกต่อไป แต่ของเราเนี่ยไม่เที่ยง ก็เพราะว่ามันหลุดพ้นชั่วครั้งชั่วคราว จิตหลุดพ้นมันก็ต้องหายไปได้ ก็เพราะว่ามันยังไม่ได้หลุดพ้น เต็มภูมิเต็มที่เต็มฐานเหมือน เหมือนแบบพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะ ภาคเพียรพยายาม อาศัยเจริญอริยมรรคมีองค์แปดประการ เราจะต้อง ดำเนินจิตใจฝึกฝนจิตใจของเรา ให้ไปตามหลักอริยมรรคมีองค์แปดประการ ย่อลงมาก็คือ ศีลสติสมาธิปัญญาสติปัฏฐานของเรา มีจิตอยู่กับกาย ตลอดเวลาเสมอ มีจิตอยู่อยู่กับกายตลอดกาลเวลาหนึ่ง แล้วก็มีจิตพิจารณาอยู่ในขันธ์ทั้งห้านี่แหละ สลับกับการ มีจิตอยู่กับกายตลอดเวลา ว่าโดยย่อแล้วอ่ะ อริยมรรคมีองค์แปดประการก็ย่อลงมาก็คือศีลสติสมาธิปัญญานี่แหละ สติปัฏฐานทั้งสี่ ย่อลงมาอีกก็คือ จงเป็นผู้ฝึกฝน ให้มีจิตใจอยู่กับกาย ตลอดเวลาให้ได้ มีจิตอยู่กับกายตลอดเวลาหนึ่ง แล้วก็มีจิตพิจารณา อยู่ในขันธ์ทั้งห้า นี่ประการหนึ่ง มีจิตพิจารณาอยู่ในขันธ์ทั้งห้า หรือมีจิตพิจารณา อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละ สลับกับการมีจิต รู้อยู่กับกายล้วนๆคือมีจิตรู้อยู่กับกายล้วนๆตลอดกาลเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันนั่นแหละ สลับกับการ มีจิต พิจารณาอยู่ในขันธ์ทั้งห้า พิจารณาให้เห็น อสุภกรรมฐานอสุภกรรมฐานสิ่งปฏิกูล ความแก่ความเจ็บความตายความไม่เที่ยง พิจารณาให้เห็น ความไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อะไรต่างๆนานา พิจารณาสลับกับการ มีจิตรู้อยู่กับกายล้วนๆนั่นแหละสลับกันไปมาอยู่อย่างนั้น นี้เรียกว่า บำเพ็ญให้มากเจริญให้มาก หลักของการเจริญให้มากกระทำให้มาก เราถึงจะเจริญก้าวหน้าได้ จิตใจของเราถึงจะสำเร็จใน เรื่องมรรคผลนิพพานนั้นได้ ฉะนั้นให้เรารู้จัก สติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายในปัจจุบันนี้ ให้ชัดเจนตลอดเวลา ส่วนความคิดชอบ ความคิดนั้นน่ะ ความคิดนั้น ถ้าคิดด้วยความโง่เขลา เบาสติเบาปัญญา คิดด้วยความโง่ ขาดสติสัมปชัญญะกำกับ ความคิดนั้น ก็ทำให้เกิด กิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดขึ้นมาได้เหมือนกัน เช่นคิดไปในเรื่อง ราคะโทสะ คิดไปในเรื่อง คิดไปในเรื่องภาพโป๊ภาพเปลือยอย่างนี้เป็นต้นมันก็เป็นเหตุให้เกิดกิเลสราคะ คิดไปในเรื่อง ความประทุษร้ายความพยาบาท มันก็เป็นเหตุให้เกิดโทสะ ความอาฆาตพยาบาท อะไรต่างๆนานาขึ้นมาได้ ตรงกันข้าม หากเราฝึกฝนจิตใจให้ฉลาดคิด ฉลาดคิด ตามหลัก พระธรรมคำสอน อย่างนี้เป็นต้น ฉลาดคิด อยู่ในเรื่องขันธ์ทั้งห้า ฉลาดคิด อยู่ในเรื่อง กายเวทนาจิตธรรม อย่างนี้เป็นต้น ก็จะทำให้เราเกิดปัญญาได้ จะทำให้เราเกิดธรรมะเกิดเกิดปัญญาญาณ ปล่อยวางกายเวทนาจิตธรรมขันธ์ทั้งห้าได้ ถ้าคิดอย่างนี้จะเกิดประโยชน์ เรียกว่าคิดด้วยสัมมาทิฏฐิคิดด้วยความเห็นชอบนั่นเอง การคิดด้วยสัมมาทิฏฐิ การคิดด้วยสัมมาทิฏฐินั้น เช่นคิดพิจารณาอยู่ในขันธ์ทั้งห้า คิดพิจารณาในหลักแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน เราจะต้องอาศัยการมีสติไปด้วย เช่นการคิดพิจารณากาย อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีสติระลึกรู้คู่กันไป คิดเรื่องอะไรคิดในเรื่องสิ่งปฏิกูลในร่างกายก็มีสติระลึกรู้คู่กันไป เรียกว่าสติ คิดด้วยสติ สติระลึกรู้คิดด้วยสติระลึกรู้สังเกต มันก็เกิดปัญญาญาณเกิดความรู้แจ้งขึ้นมาได้ สิ่งเหล่านี้เราจะต้องฝึกหัดฝึกฝน แล้วเราก็จะเป็น เป็นในเรื่องของการภาวนาได้เราก็จะเข้าใจการเจริญสติภาวนาสมาธิปัญญาภาวนาได้ เราจะเข้าใจใช้ปัญญา ความคิดนั้นน่ะ คิดอบรมจิตให้ฉลาดให้เกิดปัญญาญาณให้เกิดการปล่อยวางอารมณ์ก็ได้ เรียกว่าความคิดอบรมจิตให้สงบก็ได้เรียกว่าปัญญาอบรมสมาธินั่นเอง ปัญญาความคิดนั่นแหละคิดสอนใจ คิดในหลักของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตน แต่ความคิดที่จะมีประสิทธิภาพต้องประกอบไปด้วยสติ สติและความคิดนั่นแหละคู่กันไปคิดเรื่องอะไรก็ตั้งสติอยู่ในเรื่องนั้นๆปัญญาญาณมันก็จะเกิดขึ้น แต่มันเป็นเหตุให้เรา เกิดปัญญาญาณได้ คือเราคิดอบรมจิตอย่างเนี้ย เราก็ตั้งสติไปด้วย ความคิดแม้เป็นสังขาร ก็ทำให้จิตเกิดความฉลาดเกิดปัญญาปล่อยวางอารมณ์ปล่อยวางกิเลสปล่อยวางขันธ์ห้าได้ ทำให้จิต ถึงซึ่งความสงบที่ตั้งมั่น หรือวิมุตติธรรม ในขั้นภูมิธรรมของความเป็น พระอริยบุคคลขั้นต่างๆก็ได้ ฉะนั้นให้เรารู้จัก ตั้งสติสัมปชัญญะในปัจจุบันนี้ให้ชัดเจนที่สุด อย่างน้อย การปฏิบัติของเรา ปัญญามันไม่เกิด จิตใจมันไม่สงบ ก็ไม่เป็นอะไร ขอให้เรามีสติสัมปชัญญะ อยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลา อยู่กับกรรมฐานที่เราภาวนาเป็นหลักไว้ก็แล้วกัน อย่างน้อยเราก็พยายามที่จะ มีสติ ตามรู้ลมหายใจเข้าออก หรือระลึกรู้คำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังก็ตาม หรือระลึกรู้ อยู่ที่ท่ามกลางใบหน้า พร้อมลมกระทบปลายจมูกก็ตาม เราก็ระลึกรู้ อยู่ในกรรมฐานของเราเรื่อยไป มีสัมปชัญญะ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายของเราเรื่อยไปอย่างนั้น เราก็พยายามกำหนดของเราอยู่อย่างนั้นแหละ เราไม่ต้องไปคาดหวัง ที่จะให้จิตใจสงบหรือเกิดปัญญาหรอก เราทำเหตุปัจจัยให้ดีเท่านั้น ปัญญาญาณมันจะเกิดได้ ความสงบระงับแห่งดวงจิต มันจะเกิดตามมาแน่นอน สิ่งเหล่านี้ บูรพาจารย์ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลายอ่ะ ท่านภาวนาได้ผลกันมาหมดแล้ว ไม่งั้นท่านจะมาเทศนาว่ากัน ให้พวกเราฟังไปทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำ พระธรรมคำสั่งสอนทางศาสนาเนี่ย และผู้ใด ประพฤติธรรม สมควรแก่ธรรมในธรรมที่ท่านตรัสไว้ชอบแล้วนั้นน่ะ ผู้นั้นจะถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ซึ่งข้ามพ้นจาก บ่วงแห่งมัจจุราช ที่ข้ามได้ยากนัก จงเป็นบัณฑิตละธรรมดำเสียแล้วเจริญธรรมขาว นี่คือโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติได้ผลนะท่านก็พยายามที่จะถ่ายทอดธรรมะ ถ่ายทอดธรรมะกันมาเนี่ย สองพัน กว่าปีล่วงมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะของดียังมีอยู่ ว่าแต่ว่าเรา จะรู้จักไฟฟ้าเอาของดีในศาสนานี้ไว้ได้หรือเปล่า หรือเปล่า เราจะไฟฟ้าเอาไว้ในใจของเราได้ได้หรือเปล่า เราก็ต้องถามใจเราดู ถ้าเรามีความขยันหมั่นเพียร ศึกษาเราเรียนเขียนอ่าน ในภาคปฏิบัติ เราก็จะเอาของดี ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไว้ในใจของเราได้ สติสัมปชัญญะ ยังคงอยู่คู่กับกายกับใจ ตลอดกาลเวลา ให้ได้ต่อเนื่องกันไปก็พอ ความคิดนึก มันจะคิดนึกปรุงแต่งไปทั่วโลกทั่วจักรวาลก็ช่างมัน สติสัมปชัญญะเรา ตั้งมั่นอยู่กับกายกับใจเราได้อย่างเดียวก็พอแล้วละ เช่นนี้แล้ว ถ้าหากว่าจิตใจของเราซาบซึ้ง ถึงสติสัมปชัญญะ ที่อยู่กับตัวกายตัวใจได้ตลอดเวลาได้เช่นนั้น ความหวั่นไหวไปตามความคิดนึกฝันทั้งปวง มันจะไม่มี เมื่อความหวั่นไหว ไปตามความคิดฝันทั้งปวงไม่มี ใจย่อมจะสงบตั้งมั่นอยู่ภายใน ใจโดยเฉพาะ เฉพาะใจล้วนๆนั้น และเมื่อนั้น เราก็จะได้รู้แจ้ง เมื่อจิต มีสติตั้งมั่นได้โดยชอบเช่นนั้น จิตใจก็จะขาดจากอารมณ์ ขาดจากขันธ์ทั้งห้า ขาดจากความคิดนึกปรุงแต่งฝันต่างๆได้ จิตใจที่ขาดจากอารมณ์ความคิดได้ จิตใจเช่นนั้นแหละ มันจะรู้ตนเห็นตนอย่างแจ่มแจ้งตามความเป็นจริง เรียกว่าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง ก็บริสุทธิ์ เป็นนิโรธธรรมได้ หรือเรียกว่า ใจเห็นใจอย่างแจ่มแจ้ง ก็บริสุทธิ์ เป็นนิโรธธรรมได้ เป็นวิมุตติธรรม ไปเป็นลำดับขั้นไปได้ เราจะรู้แจ้งกันได้ทุกๆคน ฉะนั้น จงเพียรพยายามที่จะ ทุ่มเทความเพียรพยายามของเรา ความเพียรพยายาม ลงมาที่การเจริญสติ สมาธิปัญญาสติปัฏฐานทั้งสี่ของเรา บำเพ็ญสติ ปัฏฐานทั้งสี่ สติสัมปชัญญะเสมอ ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ไว้เสมอ ฉะนั้นต่อจากนี้ก็ ให้พวกเราทั้งหลาย ภาวนาอยู่ในสภาวะ ความสงบเงียบงันกันต่อไป เทศให้ฟัง พอสมควร แก่เวลา ฝากข้อคิดแต่เพียงเท่านี้ก่อน เอวังพอสมควรแก่เวลา